มาแล้วนะครับ ตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้นะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ฮานวางบอลครับ มาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในคู่ของเบนฟิก้าพบกับทางเชลซี เข้ารอบมาแบบฟอร์มแรงทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเบนฟิก้าทำได้ดีกว่าในรอบแบ่งกลุ่ม เชลซีเปลี่ยน 8 ตัวเกมก่อนอาจดูสดแต่ความต่อเนื่องอาจหาย เบนฟิก้านั้นชนะมา 2 นัดติดยิงรวม 7 ประตูและไม่เสียเลยสักประตูครับ ก่อนหน้านั้นไม่ชนะมา 4 เกมติด แต่ตอนนี้ความมั่นใจเริ่มกลับมาแล้วนะครับเชลซีเนี่ย 6 เกมหลังชนะ 5 แพ้ 1 แต่เกมเดียวที่แพ้คือเจอบิ๊กทีม นั่นก็คือทางฟลาเมงโก head to head เจอกัน 3 ครั้งเบนฟิก้าแพ้หมด แต่เฉือนชนะแค่ลูกเดียวทุกเกม คืนนี้ตึงแน่นอนนะครับเบนฟิก้าเกมรับดีขึ้นทุกนัด ทรูบินในประตูเหนียวมากนะครับ ทางฝั่งของเชลซีขาดหอกตัวหลักอย่างนิโคลัสแจ็กสันวันนี้เลยขออยู่ทางฝั่งของเบนฟิก้าไม่แพ้ครับลุ้นเสมอหรือว่าเบียดชนะในช่วงท้ายเกมได้ด้วยนะครับ วันนี้ขอทำนายสกอร์ไว้ก่อนที่เบนฟิก้าจะเสมอกับเชลซีในเวลาที่1-1นะครับ ถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ฮานวางบอลนะครับ